ครับ สวัสดีครับ เคยิ่งเจริญเครดิตครับ วันนี้เอารอกตัวเป็น Daiwa นะครับ ตัวนี้เป็นทีม Daiwa นะครับนี่ ตัวนี้เขียนว่า High Speed 6.3 นะครับ รอก 6.3 เป็นตัวนี่ทีม Daiwa รหัส X 105 hvl นะครับ รหัส X ตัวนี้ก็เป็นตัวรองท็อปของ รองลงมาจากตัวหน้ายักษ์นะครับ ตัวนี้เรียกว่าตัวหน้ายิ้ม <laughs> มันยิ้มยังไงก็ไม่รู้เนี่ยมันเหมือนปากคนหรือเปล่ายิ้มยิ้มลงมาอย่างเงี้ยเนาะ ก็อายุอนาลอกตัวนี้ก็ พอสมควรเลยนะครับเนี่ยรอก อายุอนาน่าจะมีสัก30 ปีแล้วมั้ง มาได้สภาพอย่างนี้ก็ถือว่า ก็ยังถือว่าสวยอยู่นะครับนี่ มาดูการทำงานกันดีกว่าเนาะ ตัวนี้เริ่มจากตัวคลิกเสียงเนี่ย ฟังก์ชันคลิกเสียงมีตัวคลิกเสียงมาให้นะครับ แต่ไม่ใช่คลิกเสียงปลาล่างนะเป็นคลิกเสียงเบรกเฉยๆนะครับ คลิกเสียงเบรกแล้วก็ ดูนะครับเบรก ดันออกไหม เบรกหนักๆครับ ดัน หนักมากครับเบรกเขาตัวนี้หมุนลื่นๆเลยนะครับเนี่ย ตีแขนปะๆก่อน เดี๋ยวผมให้ดูนี่ หมุนแบบ ลื่น ตีอย่างนี้ดูอย่างนี้ดีกว่าเนาะ นี่ครับ ลื่น เงียบ smooth ดีครับตัว ก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับเดี๋ยวดูการดีดกลับของตัว เปิดหน้า spool นะครับ ดีดทุกดอกนะครับเนี่ย ไม่มีล็อกนะครับ ก็ สายตกปลาช่อนปลาชะโดแนววินเทจนะครับอันตัวนี้ผมแนะนำให้ใส่กับคันที่มันมีลักษณะ receive ตัวล็อก ลอกที่มัน เป็นเว้าลงไปนะครับเพื่อลอกมันจะได้วางอยู่ต่ำๆแนวเดียวกับตัวคันเบ็ดนะครับแล้วมันจะ จับกระชับมือมากเพราะเขาออกแบบมาให้ อย่างนี้ ตรงนี้ก็ ให้มัน เป็นเว้าลงมาอย่างนี้ครับแล้วเอารอกไปวางมันจะพอดีกับคันเป๊ะเลย นะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็ลองดูครับตัวนี้หมุนซ้ายนะครับรอบ หมุนซ้ายรอบที่ 6.3 ก็ลอง ดูนะครับตัว นี้เป็นปรับระดับของ หน่วงนะครับเนี่ยหน่วงมีทั้งหมด ที่ดูก็มีทั้งหมด10ระดับนะครับ10ระดับ 10ระดับแต่ น่าจะเป็น20กิกอะ เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะเกินนะ น่าจะเป็น20กิกนะครับเพราะว่าระดับหนึ่งมันมี2กิก ประมาณนั้น20ระดับ ก็ลองดูครับนะท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับตัวนี้ เป็นซ้ายนะซ้ายย้ำว่าเป็นซ้าย สภาพสวยๆสวยก็ริ้วรอยมีบ้างครับทีม daiwa X ยิมก็เป็นที่นิยมกันอยู่นะครับ สายวินเทจและของดีๆ ตัว เกียร์สายเดินหน้าสุดขวาสุดนะครับเนี่ย ครับ ฝากไว้ครับ